สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชม สิไปไสแม่ ไปใช้
ป้า สบายดีพี่น้อง อันตำและหมากหุ่งนะ สิไปเบิ่งหมอลำ
นี่แหละเลยเด้
เออ นี่
ไปกินข้าว
สิกินอยู่ในหรืออยู่นอกวะ กินอยู่นอกสิเด้อ เพิ่นแขกเพิ่นสิกินอยู่โต๊ะ
ย่อมาเลยแหละ
ทอดไข่อยู่ลูก
ทอดอยู่ ลูกชิ้นเนี่ยเฮาปั้นให้หมดละ มื้อนี้มีพาข้าวสองพาพี่น้องเอ้ย ย่าเพิ่นก็สิไปอันนั้น สิไปเบิ่งหมอลำมื้อนี้
ตำบักหุ่งแบบนี้
นี่เด้ของเขา
บ่ต้องให้ เอาให้แต่ของกินแล้ว
ขอ
โอ้ บ่มีผัก
เอาไหมลูก เอาไหม
ได้ยักร้อย
อันมื้อนี้แต่งพาข้าวสองพาพี่น้องเอ้ย
มีแขก
มีแขกมามื้อนี้พี่น้องมาซอยอันโลกาซอยมื้อนี้
เปิดหัวลอกแล้ว กอกแล้ว มา มา มากินข้าว
ท่านขึ้นมาเมิดว่าซั่น
จักคนวะ
หกวะ
หก หกวะ
หกกับเจ็ด
หก
จริงเหรอ ทำไมเธอหน้ามาขนาดนี้
ไปว่า ว่า ไปว่า หยอกก็พาหยอก คุณกับลูก พี่กับลูก ให้หยอกอยู่ หักแต่หยอกเป็นเวลา
ยังไม่คือมันผูกสูงแค่นี้
ภายในตู้ขึ้นแม่กับบ่ฮู้คือกัน เบิดกันอยู่ที่เนาะโตนี่เนาะ เออ ตั้งนี่นะ ว่าพื้นมา สั่งพร มากันเมื่อหรือว่าปานหมูกัน แล้วค่ะ ยังตะกาหกตา คุณน่ะไปเข้าห้อง
เออ นี่เจอโน่นนี่แน่เนาะ
เอ้ย
เอาไปไหนก็ลง
ยัง
มา มา เฮาไปนี่มา
ยังลูก
เอาโลดสิเป็นหยัง
เอาโลด
อยากไปเบิ่งลำเรื่องนำย่า
เออ ลูก เอาไปเลยลูก วันเดียวจะสิเหงานอน เนาะ
พอดีย่าสิอันไปอันเบิ่งอันลูกฮัก ลืมหลานมา อะไร แบ่งเสีย ตายเลยน้องแบ่งเนาะ ไปอ้วนเชียร์แล้ว เชียร์แล้วนี่นะ อ้วนเชียร์แล้ว เอาแบ่ง
เห็นบ่พี่น้อง ทางลุ่ม ทางลุ่มนะพี่น้อง เห็นบ่
โอ้ย
ใส่คนไปหมอลำนั่นไง
โอ้ย ไปเนาะ อยู่สิได้ผัวใหม่
สาวบ่ ยันได้ผู้สาวบ่ ยันได้ผู้สาวบ่ เออ เจ็บ เจ็บตีน
มา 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 สบายดีพี่น้อง มา ข้าวนำกันเด้อ
เออ หากิน กินอีพ่อ ได้ยินอีพ่อเอิ้นกินข้าวนำกัน เออ
ให้เงินอีแม่ไปใส่ค่าแป้งนัว 20,000 จำได้
กิน กิน ข้างในก็กินคือกัน นั่งบ่ได้บ่ นั่งแล้วก็บ่ถึงแล้วเนาะ ว่า
โอ้ย แบ่งเอาที่อีหยัง อันนี้ค่ะ
ถ่ายแล้ว
มือกูมากินนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีป้าลุง สวัสดีครับ
แม่ แม่ แม่จ้ะ
โอ้ย เอาเก็บผักเรา เราก็พาไปเมืองหมอลำนำ คนอื่นไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวไทย ไปเที่ยวเวียงจันทน์ ไปเที่ยวเชียงขวาง ไปเที่ยวหลวงพระบาง ไก่ก็สิไปคือกันพี่น้อง สิพาบ่าวซิงไปเดินห้างก่อน
ไปเดินเนาะ
ตากแอร์
ขอไปนั่งในตู้
ห่างอยู่ป่าเนาะ อะไรห่างเนี้ย
อ๋อ ไก่มีแผนสิไปมุกดาหารพี่น้อง สิไปเวียกหน่อยหนึ่งเนาะ ไปกับบ่าวซิงนี่แหละ แล้วก็กับหมู่นำเนาะ ผู้ใดเป็น FC อยู่มุกดาหารเนาะ ก็เห็นไก่ก็ทักทายเด้อ ส่วนผู้ใดเป็นศัตรูก็บ่ต้องเข้ามาใกล้ก็ได้
บ่ต้องลัดก็ได้
บ่ต้องลัดก็ได้ครับ เพราะว่าข่อยมีอันประกันชีวิตอยู่ ประกันสังคมอยู่เนาะ คันเจ้า คันข่อยอันเป็นหยังขึ้นมานี่ เจ้าก็เสียหลาย บ่แม่นอันอยู่ลาวนะพี่น้อง ไก่มีประกัน ประกันอิหยังวะ อยู่ไทยพุ้นแหละ
ประกันภัย
เออ ไก่เสียเดือนหนึ่ง เท่าไหร่วะ 30 บาทนี่แหละพี่น้อง
เออ อันรักษาโรคอันนั้นบ่
บ่แม่น
ประกันอันนั้นบ่ ที่เฮาเฮ็ดบัตรอันนั้นมันมี
ประกันโรค ประกัน
ประกันโรคอันนั้น
ตายหัวจังได้
เป็นหยังก็ได้
ตายหัวจังได้
ตายเลยเนาะ อันนี้มันจะได้เงินได้ไง
เขายังบ่เข้าใจบ่
เจ้าว่าไปนี่แหละเนาะ
<laughs>
หอดประกอบประกาศเลยเนาะ
กูสิปาเมียแล้วบัดนี้
เอ้า เขา
เพิ่นเล่าอ่ะ เพิ่นได้เป็นศัตรูอยู่หมู่สิไปหมู่เดียวบ่ต้องมาเด้อเพิ่นมีประกันภัยเฮาว่าตายเพิ่นจึงได้ อ่ะแค่เฮาว่าตายบ่
ไปก็ต้องการเงินเดี๋ยว
เมื่อไปเปิดแล้วมีเงิน
เอาว่ายังโดนเจ้า
แม่เนี่ย
1,500
บ่อยากไปบ่
ก็เลยบ่ได้เอา
ไปใส่
ไปมุกดาหาร
คือบ่อีแม่ไปนำเลย
มาแล้ว
ถามไป
ไปเลย
แม่ว่า
ไก่ได้ตาม
ที่เอารถส่วนตัวไงขี่รถขามเลย
เออแม่ว่า
ไปแล้ว
มีเงินอยู่บ่อยู่ไหม
บ่เดียว อันนี้อยู่อ่ะบ่มีก็ไปดำน้ำเลย200ไปใส่
200นะสิไปได้โอ้ย
โอ้ยลืมเล่นของพี่น้องกลับสบายดีนะพี่น้องเด้อ
ไปก็เออเนาะ ไปอันความแดนตัวข้าวผ่านแดนตัวข้าวนะ บันเรื่องอยู่บ่
ทั้งที่วันแดง
ดูดาว
จุดเจ้าข้าวไปยังจุดเจ้า
แม่เคยไปแล้ว บัตรนั่นน่ะ ไปหลังน่ะหาหมอเซ็งนั่นเนี่ย
เฮ็ดตัวข้าว
กี่ร้อยผม
แต่ของเฮามันยากเนาะมีพาสปอร์ตจับหามาแล้ว
ไปคนละหมองอีกแล้วบัตรสปอร์ตกับบัตรอะนะ เขาคนละหมองอีกแล้ว
คนละช่อง
มันเบิดปีอะไรวะของสมัยให้สอบ
เขาสี่มั้ง
นั่นไม่ทำเขา
ปีเขาสี่
มาบ่เบิด
กูเท่าไหร่เบิกกันกูก็คิดว่า
ป้าเจ้าสี่
มาแล้วสี่
อยู่แล้ว
เขาสี่
หมวยน่าจองบอกฮักแกสอง
เขาสองเนาะ
อ่ะ
แต่บ้านแรงงานเขาสองไหน บ้านแรงงานเขาสอง
บัตรเอ็มยูฮะนะ
เออ เบิดแล้วไปเอ็มยู
ของเขายังเบิด
กินเนาะ
เอ็มยู
โตนะลง
กินกูไป
บูกันละ
มันเดือน
แต่บอกว่าอยู่นอก
เอารถยังไงอ่ะ
พาสปอร์ตเดือน8ปีหน้า
หูฟังเห็นอยู่บ่ พี่น้อง
โต้โต้
ไปอาบน้ำก็ไปยัง
จังกูก็บ่ได้เบิ่งจ้ะ
ก็ไม่มีความแรงเลย มันอยู่ในโต๊ะ
เป็นก็เคียวนะ
ยันแม่นอันนั้นเบิดเลยคือว่า
งานไปใส่ไปบุญไปนั่ง
หากเขาว่าไปเฮ็ดใหม่เขาว่าเพลง
ไปเอาให้ใจลูก
เอ็มยูน่ะคันไปเห็น
อันนี้อ้วน
คือไปเห็น
เอฟซีคนนี้นะ ลบคนลบกัน เขาเบิ่งติดตามข่อยมาตลอดคุณเสือไล่เลย เสือไล่ซีนสม
เอฟซีอาจารย์ลูกกลาง มันธรรมดาแต่ว่า
พยายามนะ เยี่ยมเยี่ยมอย่าเอซีมาลกกล้า
ยอดเลย
นำมาลบไก่เลย
ไปเบิ่งเงินเจ้าตลอดตั้งแต่เจ้า ตั้งใหม่ๆเลยค่ะ
ตั้งแต่ตอนไทยตั้งแต่ตอนเจ้าอะไรนะ เราจะมาแต่ไทยนะ
ข้างหลังนี่หมู บ่ได้นะ บ่ได้เบิ่ง หึ บ่ได้บ่ลูก เอาไปถ่ายรูปนะ
กินกระเสีย
ตัวนั่งเมื่อ
ดูนั่งดูเอาแม่ก่อน
เอ้ย ข่าก่อนใหญ่เนี่ย
ข่าแก่
นี่ก็เห็ดก่อน
แก่แซ่บแต่ว่า
มันขาวเนาะ มันมาตามหลังหมู่เลย
คันแม่เฮ็ดน้ำพร้าวมะพร้าวกันเนาะ
ข่าแก่แล้วยังเห็ดตอนเนาะ
เฮ็ดพลอยพลอย
น้อยหนึ่งก็รู้สึกเนาะว่าไหม
หิวข้าวเนาะ หิวข้าวแห้ง
แม่บ่ได้ใส่กินแล้ว
ใส่ซอย
แล้วใส่รับกิน
เอื้อยเหรอวะ
เอื้อย ใส่รับกินเนาะ บ่ได้ใส่กิน
โอ้ แต่เทื่อก็น้อยอยู่ มันแก่เนาะเธอนี่ โอ้ย ซอย
แก่แห้งนะ
กำลังสิซอย คือยาก
มันยาก
มันซอยยาก
เออ แล้วยอดมันยากกันก่อนใหญ่ โอ้โห นี่
มันแข็ง
แต่เทื่อมันอ่อนเว้ย มันยาก
เอาพูดมาให้เอากากแก่บ่
อ้าว แบบมีดจะบ่เข้า เห็ดแม่เห็ดแล้วเลยได้ปะ คือจะถ่วงคักๆ อะ
แบบนี้แม่ นี่คือที่เหนียวชอบ ขอโทษกับเจ้าเด้อ มันมีของพ่อ
มันอยู่ไส
ต่อกันบอกกับพี่จิน เอาละพี่น้อง ลาก่อนนะพี่น้อง
อ้าว พยายาม
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เจ้าได้ จ้า ได้งกนะ
สวัสดีครับ
สบายดีป่าลุง
ผู้อื่นก่อนบ่